สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยเนาะ วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยนะคะ กับยายจ่อย story นะคะ ขณะนี้ยายจ่อยอยู่ที่เมืองซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะคะ กับบรรยากาศอ๋อเป็นอะไรที่แบบอือหือนะบรรยากาศ <laughs> ไม่อยากจะออกข้างนอกเลยอะไรประมาณนั้น ณขณะนี้ยายจ่อยกลับมาสวิตเซอร์แลนด์เพราะว่ายายจ่อยจะต้องกลับมาหาหมอเนาะพี่น้องแต่อ่าตอนที่ไม่ได้อยู่สวิตเซอร์แลนด์อยู่ไหนยายจ่อยอยู่ไทยนะพี่น้องยายจ่อยเอ่อกลับไปอยู่ไทย กลับไปเลี้ยงหลานนะคะ กลับไปเลี้ยงหลานแล้วก็เอ่อไปทำไร่ทำนาทำสวนทำเอ่อเปิดร้านอาหารตามสั่งทำ <laughs> โปรเจกต์ต่างๆนะคะ ซึ่งยายจ่อยก็คุยกับสามีเนาะว่าอืมเราอายุมากอะถ้าเราปลดเกษียณเราจะไปอยู่ที่ไหน ซึ่งสามีก็บอกว่าอ่ะเรามีครอบครัวเรามีหลานอยู่ที่เมืองไทยโอเค เรากลับไปอยู่อ่ากับลูกกับหลานที่เมืองไทยอยู่กับพ่อแม่อะไรประมาณนี้ก็โอเคยายจ่อยก็เลยอ่ากลับไปเนาะกลับไปแล้วก็ไปวาง plan เอาไว้ว่าเราจะทำอะไรที่มีกิจการงานอะไรสำหรับเราที่รองรับอยู่ที่เมืองไทยอะไรประมาณนี้เนาะยายจ่อยก็กลับไปอยู่กับครอบครัวที่เมืองไทยนะคะแล้วก็เลี้ยงหลานทำไร่ทำนาตามประสาของยายจ่อยเนาะแล้วก็อืมเป็นอะไรที่แบบโอ้โหมันมากสนุกมากซึ่ง <laughs> ยายจ่อยหายไปสองปีก็คือไปสนุกแล้วก็ไปเอ่อมันกับงานโปรเจกต์ต่างๆของยายจ่อยเนาะคือในสมองของยายจ่อยนะณณขณะนั้นก็คือคิดแต่เรื่องงานเรื่องโปรเจกต์คือวางแผนการทำไร่ทำนามันไม่ใช่อ่ามันไม่ง่ายนะแต่มันก็ไม่ยากแต่ว่ายายจ่อยก็ต้องใช้ความคิดใช้เวลาทั้งหมดศึกษากับมันเนาะพี่น้องยายจ่อยก็เลยห่างหายไปจาก YouTube เลยนะคะพี่น้องแล้วก็ตอนนี้ยายจ่อยมีเวลาว่างยายจ่อยก็เลยแวบๆเข้าไปใน YouTube แล้วก็ก็ไปเห็นพี่ๆน้องๆแต่ต้องขออภัยจริงๆนะคะพี่น้องก็คือยายจ่อยห่างหายไปนานบางครั้งนะยายจ่อยก็จำชื่อเพื่อนๆพี่ๆไม่ได้แล้วอ่ะประมาณนั้นต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าหลังจากนี้ยายจ่อยก็จะพยายามมารื้อฟื้นเนาะรื้อฟื้นกับเอ่อพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่ยายจ่อยก็ยังคิดถึงนะว่าเมื่อสมัยก่อนนี้เราเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยคือเราบู๊กันมากเรามันกันมากเลยคือทำอ่าทำช่องมานี่คือสนุกสนานเฮฮากันมากสนุกสนานแล้วก็มีความสุขไปในอีกรูปแบบหนึ่งแต่พอยายจ่อยห่างหายไปแต่ก็มีพี่น้องนะคะคอยสอบถามสอดส่องเข้ามาในในในช่องในคอมเมนต์ของยายจ่อยว่ายายจ่อยหายไปไหนยายจ่อยสบายดีไหม ยายจ่อยสบายดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะที่ยังระลึกนึกถึงยายจ่อยอยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อยายจ่อยจะพยายามนะคะ หาโอกาสแล้วก็ทำเอ่อเวลาที่ไปเยี่ยมเยียนหาพี่น้องบ้าง แล้วก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะให้เอ่อฝากกดติดตามฝากเอ่อ เอ่อให้กำลังใจยายจ่อยเนาะซึ่งจะย้อนกลับมาในใน YouTube อีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็ยังคิดถึงอยู่ก็ยังคิดถึงอยู่ถ้าแม้นมีเวลายายจ่อยก็อาจะไปเยี่ยมเยียนนะคะ แต่คลิปนี้ขอขอบคุณจริงๆนะคะ